ทางประมงจังหวัดเนี่ยมอบผมนะครับ ผมเป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านการประมงอยู่สำนักงานประมงจังหวัด หน้าที่รับผิดชอบก็คือเรื่องกฎระเบียบข้อบังคับ ต่างๆ และก็ดูแลเรื่องแหล่งน้ำ ที่อยู่ในพื้นที่อาณาเขตอาณาจักรของประเทศไทย นะครับ และก็มีน้องนักวิชาการจากศูนย์วิจัยและพัฒนา ประมงน้ำจืดหนองคาย อันนี้จะเป็นฝ่ายวิชาการนะครับเขาจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับการเพาะพันธุ์ในเรื่องของสายวิชาการ นะครับ
ผมทำชีตไว้ให้พวกพี่ทุกหน่วยงานแล้วนะครับ ใครจะสามารถเอาปลาเอเลี่ยนพวกนี้ออกได้ครับ ตอบผมทีครับ เราจะอยู่กันอย่างนี้จริงๆใช่ไหมครับเราจะหลับตาข้างเดียวกันอย่างนี้จริงๆใช่ไหม
อย่ามาเบื่อมันตัวเขาจะเอาออก
อ๋อขออนุญาตนะครับผมประชุมกันอยู่ครับพ่อขออนุญาตนะครับ
นั่งที่ประชุม
ขออนุญาตนะครับประชุมกันอยู่ครับผมเป็นคนพูดนะครับ เขตอภัยทานขอใคร ตอบผมได้ไหมพี่คุณพี่ใช่ไหมครับตอบผมได้ไหมครับเขตอภัยทานต้องขอใครใครต้องเป็นคนขอ
อันนี้ผมยังตอบไม่ได้
ยังตอบไม่ได้เงียบไปก่อนครับทางงานผมพูดต่อเขตอภัยทานนี่เป็นต้องขึ้นอยู่กับพระมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดต้องไปขอกับเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดและเจ้าคณะภาคตักเต่าตกปลาพี่เห็นไหมเบ็ดนั่นนี่คือเขตอภัยทานใช่ไหมทุกคนเห็นใช่ไหมครับเบ็ดสองคันนั้นตั้งอยู่ตรงนั้นผมขอพูดเรื่องวัดก็ได้ครับ ตรงนี้ใช่วัดไหมครับ อย่าเอาความเชื่อมาคุยกับผมนะครับผมคุยเรื่องความจริง บิกุติอ่ะอันนี้ไม่ใช่วัดอันนี้คือเจดีย์ครับเจดีย์คืออะไร เจดีย์คือสิ่งก่อสร้างที่ทำให้ผู้คนนับถือมันก็แค่นั้นนี่ไม่ใช่ท่าน้ำวัดนี่ตั้งกันเองทั้งนั้น ผมบอกคุณแล้วมันไม่ใช่ อย่ามโนเอาความจริงมาคุยกัน
ผมนายประเสริฐครับมูลตลาดแล้วก็เป็นรองประธานที่ปล่อยปลาที่เขาตั้งให้เป็นเขตอภัยทานเนี่ยนะครับ เมื่อปีที่แล้วท่านก็มาผมก็รู้ผมเป็นคนรายงาน แล้วทีนี้ผมอยากจะทราบว่าวัตถุประสงค์ของผู้ร้องเนี่ยนะครับ ต้องการ อย่างไรนะครับสำหรับบริเวณนี้นะครับผมก็มีคำถามอยู่แค่นี้
แล้วมีเต่าวะ
เต่าก็มีครับ
บางครั้งมีบางครั้งไม่มีจ้าแล้วแต่ละวันค่ะ
บางครั้งก็มี
เป็นเต่านาเนาะ
ทั้งบกทั้งน้ำค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกคน
พอสงสัย
พอสงสัยว่า
ที่เราร้องเรียนมานี่เป็นเพราะเราโกรธใช่ไหมเขาไม่ให้เรามาหาปลาอยู่นี่ใช่ไหม
เพราะเราโกรธใช่ไหมก็คือการกระทำความผิดนะครับ ไม่ว่าใครจะด่าผมผมเจอคำด่ามาเยอะผมมีหลักฐานนะคนที่ด่าผมเข้าใจใช่ไหม แต่พวกคุณก็ยังตกปลากันอยู่ถูกไหมพวกคุณก็ตกถูกไหมครับนี่คุณจะดูหลักฐาน
ผมตกตรงไหน
ไม่ผมบอกว่าแค่
เอารูปถ่ายมาดิ
ผมมีวิดีโอเลยไม่ต้องห่วง
เอามาเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวผมเอาวิดีโอให้พี่ดูนะ
ต้องพูดให้ถูกคนโลก
แพที่บอกว่า อภัยทานนะครับ ดูเอานะครับ ตกกันเป็นล่ำเป็นสันเลยครับนี่หนึ่งคัน นี่หนึ่งคัน อภัยทานเหลือเกินนะครับ ด้านหลังนั่นอีกคันนึงนะครับเป็นเบ็ดฝรั่งนะฮะ <laughs> นี่แหละครับที่ พูดนักพูดหนาว่าอภัยทานนะครับ แต่พวกตัวเองตกซะเองนะครับผมหมายถึงว่าคนที่นี่ผมเห็นการกระทำความผิด
ผมอยู่นี่แหละ
โอเค
ก็เป็นเพราะเรานั่นแหละมาตกที่นี่เขาถึงได้ตัวอย่าง
อะไรอ่ะ
มาทุกวันเอาตะกร้ามาด้วย
โอเคผมจะมาไม่มามันเรื่องของผมมันสิทธิ์ของผมเนาะ
อันนี้เรื่องตกไม่ตกก็เรื่องของเขา
ก็ใช่ก็เรื่องของเขาก็ถูกไงถูกไงถูกไงเพราะจะต้องการอะไรเพราะจะถามอะไร
ถามว่าเราโกรธใช่ไหมที่เขาไม่ให้เรามาหาปลาอยู่นี่
จะผมจะโกรธไม่โกรธมันเป็นสิทธิ์ของผมผมร้องเรียนการกระทำความผิด พ่อเข้าใจไหมครับ มีการกระทำความผิด แล้วผมก็ร้องเรียนไป
แล้วเราทำผิดไหม
ผมจะทำผิดเรื่องอะไร
เอาก็คนไปตกปลาคนอื่นเขาตกปลาเขาผิด
อ่ะแล้วผมผิดเรื่องอะไรครับคุณพ่อผมผิดเรื่องอะไร
แล้วเราผิดไม่ผิดเลย เอาแล้วคนที่เขาตกปลาอย่างนี้เขาผิดเรื่องอะไร
ก็ไม่ได้ผิดนี่ผมก็ไม่ได้ว่าเขาผิดนี่ ผมว่าตกก็ตกเหมือนกันผมก็ไม่ได้ผิดนี่ผมไม่ได้ว่าผิด
แล้วผมว่าคุณผิดไหม
ไม่ว่าอะไรผมไม่เข้าใจคุณพูดเรื่องอะไร
ผมไม่ได้ว่าคุณผิดคุณโกรธใช่ไหมที่เขาห้ามให้คุณมาตกปลา
ผมจะโกรธมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของผมไง คุณจะมายุ่งอะไรกับความรู้สึกส่วนตัวผมผมจะโกรธผมจะรักชอบใคร
นะพอเลยเนาะประเด็นโอเค
เรื่องของผม ใช่ผมว่ามันนอกประเด็นนะ
เรื่องมา
หรือนี่ก็มาตกปลาก็เหตุผลก็เพื่อ จะจับไอ้พวกเอเลี่ยนสปีชีส์ที่ออก
ถูกต้องครับ
ตัวนี้เหตุผลก็ฟังขึ้นนะครับอย่างปลาดุกนี่มันเป็นปลากินเนื้อ มันเป็นนักล่านะครับ เราต้องสันนิษฐานว่าถ้าเมื่อปล่อยลงไปแล้วนี่มันจะกิน
ไม่ต้องสันนิษฐานนะครับคุณเปิดอ่านดูก่อนนะครับไม่ต้องสันนิษฐาน
อาหารเยอะขนาดไหนตัวนี้นะครับ ตามนิสัยและตัวนี้มันนะครับ ตัวเนี้ย
ผมทำเอกสารมาให้คุณเรียบร้อย
ไหนผมขอดูหน่อยอ่านให้ผมฟังหน่อยครับ งานวิชาการ
โอ้อ่านเองแล้วกันครับเพราะว่าผมส่งให้หลายคนผม
อาจารย์ท่านไหนนี่ครับที่วิเคราะห์วิจัยนี่ผมยังอ่านไม่เจอนะครับ
ไม่สะดวก ช่วยอ่านก่อนนะครับอ่านก่อนแล้วค่อยคุยนะครับไม่ใช่
สงสัยผมยังอ่านไม่จบ
อยู่เฉยๆก็พูดนะครับงั้นรบกวน
ต้องขออภัยใครอ่านเจอก็แจ้งผมด้วยกันแล้วกันนะครับ
อย่านอกประเด็นนะครับเพราะ ผมนี่งานวิจัยออกมาหมดแล้วครับ
ตัวนี้นะครับ ครับบิ๊กอุยกับปลาดุกเทศ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับก็เลย
ไปดูรัสเซีย
ครับเป็นรัสเซียกับปลาดุกเทศนะครับไม่ใช่อุยล้วนๆนะครับ ตัวนี้หาปลาที่มัน เหมาะสมอย่างเช่น พวกปลาที่อยู่ในแม่น้ำโขงปลาบึกปลายี่โสกไทยปลาสวายปลากาดำในส่วนนี้มาให้ท่าน
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
กำหนดชนิดสัตว์น้ำ ที่ห้ามเพาะเลี้ยงในราชอาณาจักรพ.ศ. 2564 ซึ่งกำหนดไว้เพียง 13 ชนิด อันที่ 4 ปลาทุกสกุลในตระกูลชิลาหรือปลาลูกผสม นะประเทศลาวนี่ได้รับการส่ง
ปลานิลไม่ใช่
ปลานิลใช่แต่ว่ามันเป็นเศรษฐกิจไปแล้ว
เสริมให้เลี้ยงปลาดุกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าปลาดุกเทศ ปลาดุกเทศนี่ก็เป็น alien species
พี่เข้าใจผมไหมว่ามันปล่อยได้แต่มันเป็น
คนที่นำเข้า
ปลา
กับเป็นรุ่นพี่ผมนี่แหละ
ไม่ใช่ปล่อยได้
ตัวนี้
มันเป็นปลาดุกเป็นปลาที่
เนาะสมัยนั้นดื้อ
ยัง
เศรษฐกิจ
เป็นนักฆ่าของเถื่อนกัน
มันต้องเลี้ยงในบ่อมันต้องเลี้ยงในที่ควบคุม
เรานี่เป็นคนร้อยเอาปลาดุก
มันปล่อยไม่ได้เลยพี่ก็รู้
ลูกปลาดุกจากเมืองลาวที่เขามาส่งเสริมเนื่องจากว่ามันใหญ่ไวเอามาขายตัวเล็กๆนี่ตัว20
ปล่อยได้ให้มันเกิดเนื้อ
บาทนะสมัยไม่ว่าจะเป็นปลาดุกบิ๊กอุยไม่ว่าจะเป็นปลาไหลไม่ว่าจะเป็นปลาหมอไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนเนี่ยเอามาปล่อยในน้ำนี่ผิดกฎหมายไหมไม่ผิด ไม่ผิดนะครับ
อ๋อบ่ผิดเป็นบ่
ไม่ผิดครับ เพราะ
ขยายความด้วยครับไม่ใช่พูดว่าไม่ผิด
ว่ากรมประมงนี่ไม่ได้เอาสัตว์น้ำพวกนี้ว่าเป็นเอเลี่ยนไม่รู้ว่าอะไรนี่ห้ามในมาตรา64หรือมาตรา65ไม่ผิดครับ
ปลาดุกนี่บ่ผิดเป็นบ่
ไม่ผิดครับ
บ่ผิดเนาะ
ไม่ผิดได้ยังไง
ไม่ผิด
ในแม่น้ำ
ที่แม่ค้าเอามาขายอยู่เนี่ยบ่แม่นว่าจะเป็นปลาช่อนปลาดุกปลาหมอ เนาะ หอยขมถามว่าผิดกฎหมายประมงไหมไม่ผิด แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวผมแล้วไม่เหมาะสม ไม่ผิด ในส่วนของผู้ครอบครอง หากไม่ได้รับอนุญาตจะเป็นความผิดตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพ.ศ. 2562 มาตรา
หมายถึงเต่านานะครับ
17 ประกอบมาตรา 92 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 500,000 บาท นะ
โทษของการปล่อย
หรือทั้งจำทั้งปรับ
ผู้ที่มีครอบครองเต่านาครับ
ในส่วนของผู้ขาย หากไม่ได้รับอนุญาตจะเป็นความผิดตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพ.ศ. 2562 มาตรา 29 ประกอบมาตรา 89 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปีหรือปรับไม่เกิน 1 ล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ อยู่ประมาณนี้เพราะนั้น ขอร้องอย่าเอาเตามาขาย
เออบอกเพิ่น
ถ้าเจ้าหน้าที่จากกระทรวงทรัพย์มาตรวจแล้วยังไงเนี่ย มันจะเป็นการดำเนินคดีกันในส่วนของเจ้าหน้าที่ประมงนี่ก็บ่อยากมาหรอกแต่ฮู้อยู่ว่าเป็นการทำมาหากิน เนาะเพราะว่าเตานะปล่อยไปก็ขึ้นมามันก็จับไปขายอยู่คือเอา แต่มันผิดทั้งนี้ตำรวจเพิ่นเป็นผู้รักษากฎหมายเพิ่นก็ต้องทานมาเพิ่นก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ คำว่าน่านน้ำภายในนี่ก็คือให้คำนิยามว่าที่จับสัตว์น้ำภายในราชอาณาจักรซึ่งไม่ใช่ทะเล เพราะฉะนั้นกฎหมายประมง ก็เลยเอื้อมมาถึงแม่น้ำโขง แต่น้ำโขงเนี่ยมันอยู่นอกอาณาจักรไทยละ กฎหมายประมงเอื้อมไม่ถึง
ส่วนสุดท้ายที่อยากจะพูดคุยก็คือเราอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับก็หาทางออกร่วมกันนะครับ แต่อย่างทางคุณหลิวเนี่ยก็ต้องการที่จะ ให้นำพันธุ์สัตว์น้ำนะครับที่เหมาะสมนะครับที่เหมาะสมมาปล่อย นะครับ อยากให้ผู้ประกอบการนำพันธุ์ปลาสัตว์น้ำที่เหมาะสมนะครับ มาจำหน่ายมาปล่อย
นะครับคือ ต้องเข้าใจผู้ประกอบการด้วยนิดนึงนะครับว่า ปลาที่เราจะนำมาปล่อยนะครับ ที่นำจะ ให้คนมาทำบุญ ถ้าเราเอาชนิดปลาที่ว่าเป็นพวกปลากินพืชนะครับพวก ปลาพื้นถิ่นพวกปลาตะเพียนนะครับตะเพียนทองอะไรต่างๆที่เป็นปลาลุ่มน้ำโขงหนึ่งคือรวบรวมยากนะครับพวกลูกพันธุ์พวกชนิดปลานะครับแล้วก็สองคือ เวลาเรา สำรองนะครับหรือว่ารอให้ คนที่มาทำบุญนะครับ เราต้องใช้พวก ออกซิเจนนะครับหรือว่าเครื่องทำอากาศให้มันมีการใช้น้ำที่สะอาดนะครับไหลผ่านตลอดเวลาเพราะว่าปลาพวกนี้ มันต้องการออกซิเจนสูงนะครับ ดังนั้น ก็อาจจะเป็นปัญหากับผู้ประกอบการ อีกนิดนึงนะครับคืออาจจะต้อง มีค่าใช้จ่ายในการ
ลงทุนนิดนึง
ใช่ครับ
เพิ่มขึ้นลงทุนเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับก็คือ
เพื่อที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมร่วมกัน
ครับ ก็จะมีชี้แจงประมาณนี้ครับ
ผมขออนุญาตนะครับ
ให้
ถ้า
ครับผม
หน้าที่
ทางประมงกำหนดพันธุ์ปลามาให้ทางแม่ค้าปล่อย ผมโอเคครับ
อือฮึ
ถ้าให้คนนี้กำหนด ผมไม่ยอมรับครับ
ไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้ทำอะไร
กำหนดบ่ได้ถ้าผมกำหนดแล้วหาลูกปลาให้บ่ได้มันก็ให้ผมเลย
ผมไม่เกี่ยว
ให้เนาะ
โอเคเดี๋ยวหลิวขอพูดต่อนะครับหลิวปีศาจขอพูดต่อนะครับคือ ผมอ่ะไม่ได้มีปัญหากับพ่อค้าแม่ค้าหรือพี่ๆอะไรสักคนเลยนะครับ
หาเลยล่ะ
เดี๋ยว
เออ
ให้ผมพูดกับเวลาผมเพิ่นเวลาให้เว้าบ่เว้าเวลาเพิ่นเป็น
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะครับ ผมไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ที่ผมมองเนี่ยผมเห็นว่าปลาดุกมันเป็น
ผมมีเวลาหน่อย
ท่านปลัดได้ไปแล้ว
ปลากินสัตว์ มันเป็นปลากินสัตว์นะครับ
ติดราชการเนาะ
สัตว์กินสัตว์นะครับมันก็จะพอน้ำมาปุ๊บมันก็พัดพาปลาพวกเนี้ยไปกินสัตว์อื่นมันเราบอกไม่ได้หรอกครับว่าจะโดนคนจับไปหมดหรือว่ามันจะไม่ไปกินอย่างอื่นเลยมันไม่มีใครตอบได้หรอกครับแต่ผมแค่อยากจะบอกว่างดการปล่อยมันเถอะ เห็นใจแม่น้ำโขงด้วยอย่างที่พี่เขาเสนอก็ถูกนะครับถ้าทางข้อกำหนดมาเลยปลานี่ปล่อยในแม่น้ำอะไร พี่ประมงก็รู้อยู่แล้วปลาไหลไม่ควรปล่อยในแม่น้ำใหญ่มันต้องอยู่น้ำตื้นมีโคลนมีเลนให้มันเจาะรูอยู่อ่าฮะมันไม่ควรนะครับก็คือมันอาจจะไม่ผิดกฎหมายใช่พี่เขาอธิบายแต่ว่ามันไม่เหมาะไม่ควรไม่ถูก
ถ้างดปล่อยปลาแล้วจะซื้อข้าวมาให้พวกแม่ค้ากินไหม
อย่าชี้หน้าผมครับขออนุญาตทำไมนะครับ ทำไมนะครับ
จะซื้อข้าวมาให้พวกนี้กินไหม
มันคนละประเด็นแล้วครับมันผมพูดถึงว่าความถูกต้องกับอันนี้ความเหมาะหรือไม่เหมาะถ้ามันไม่เหมาะแล้วก็มาคุยกันไง
ถ้างดเนี่ย
ก็เราถึงต้องคุยกันวันนี้ไงครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมจะชนะคุณผมแค่ต้องการบอกว่าเราเปลี่ยนได้ไหมเราปรับได้ไหมเพื่อน้ำโขงของพวกเรา เพื่อเด็กมันข้างหน้าเราจะได้รู้ว่านี่คือปลาน้ำโขงนะลูกไม่ใช่มีภาพ วัวควายสมัยก่อนที่เราไม่เคยเห็นผมก็ไม่ได้เห็นแล้วควายตอนนี้มีตัวเป็นยังไง
มึงเพิ่งเกิดมึงจะเห็นบ่
เอาเปลี่ยน
อ๋อช่วยพูดดีๆให้ผมด้วยนะครับตอนนี้
เสนอเลยแต่ไม่ค้าขายป่าหยังแล้วเจ้าก็บ่ต้องมาซีดเบ็ดอยู่นี่เพราะว่าภาพพจน์บ่ดี
ภาพผมไม่ดีเดี๋ยวผม
มาบ่ได้ชาวบ้านนี่แอนตี้บ่ให้มี
อ๋อเอนตี้นะครับเดี๋ยวผมมีหลักฐานที่คนที่แพนี้ตกปลาอยู่นะครับ
หลักฐานกับหลักฐานโลดชาวบ้านบ่มักเฮาบ่ทุกคนร่วมตัวกันเลย
ตกแล้วเจ้าตกได้บ่ผิดบ่เจ้าตกแล้วบ่ผิดบ่
ผิดอะไรอ่ะไม่
ฮะ
ผิดตรงไหนอ่ะครับ
เพราะว่าหม่องนี้มันเป็นของชาวบ้าน
เอาพวกเขาตกอยู่แพนี่ผิดเหรอถ้างั้นน่ะ
เอาแล้วเขาไม่ได้บอกว่าผิดแล้วผมผิดเหรอ
นั่งลงตานั่งลงบ่ต้องมาใส่นั่งนะ
เอานั่งลงกัน
แล้วผมผิดตรงไหนอะครับ
ตา
เดี๋ยวผมจะแนะนำนิดนึง
กูผิดตรงไหนหรอกตกอยู่แพกูน่ะ
นะ
เอ้าก็
เงียบ
ผิดตรงไหนก็พวกพี่ก็ตกไงแล้วผมก็ตกแล้วผมผิดเหรอ
มันเป็นกับชาวบ้านน้ำนี่ชาวบ้านก็รับบ่ได้
รับไม่ได้เพราะว่าผมตกปลาได้นะ
นะ ให้สรุป
ในฐานะที่ผมเป็นผู้ร้องเรียนนะครับ
2 นาที
ผมโอเคท่านประมงก็บอกมาบอกแล้วว่ามันไม่ผิดกฎประมงประมงไม่มีอำนาจในการจัดการตรงนี้ตอนนี้โอเคเข้าใจแล้วสำหรับผมโอเคไม่มีมันไม่ผิดหรอกที่จะปล่อยแต่มันแค่ไม่เหมาะสมถูกไหมครับตอนนี้ทางหน่วยงานก็จะบอกว่าจะทำป้ายไวนิลปลาที่เหมาะสมให้ชาวบ้านชัดเจนและประมงก็จะลงให้ความรู้กับชาวบ้านว่าปลาชนิดไหนควรปล่อยแบบไหนแบบไหนถูกไหมครับ ตอนนี้โอเคเรื่องมันจบครับมันจบแค่นี้ครับ ส่วนที่เขตอภัยทานก็พี่เขาก็บอกแล้วว่ามันยังไม่มีทางวัดธาตุยังไม่ได้ทำคือที่ตกกันอ่ะ
นี่มีป้ายด้วย
มีแค่ป้ายครับเขายังไม่ได้ขอไปเชื่อผม พี่เขาก็บอกอยู่โอเคครับตอนนี้
แม่เพื่อบุญตัวมาเปิดให้
ตอนนี้ <laughs> เชื่อผมเถอะพี่ยังไม่ได้ทำตอนนี้
ขอยังไม่รู้
ตอนนี้ พี่ครับให้ผมสรุปแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวผมสรุปแป๊บนึงนะครับก็พอพี่เขาบอกว่าก็ติดป้ายซ้ายทุกหน่วยงานที่เทศบาลเหรอจะติดป้ายซ้ายขวาสมมติว่าซ้ายขวา200 เมตรเนาะผมไม่มีปัญหาตรงนั้นไม่มีปัญหาเลยผมไม่เข้ามาตกแน่นอนเข้าใจไหมครับ ผมอนุรักษ์ปลาเพราะว่ามันก็ไม่มีห้ามนี่ครับเขาไม่ห้ามผมก็ตกแค่นั้นเอง เข้าไหมเข้าใจไหม
เขาเราพูดผิดแล้วว่าอนุรักษ์ป่า
ผมตกปลาแม่น้ำปลาแม่น้ำปลาดุกไม่ใช่ปลาแม่น้ำโขงปลาหมอไม่ใช่ปลาแม่น้ำโขง ผมอนุรักษ์ปลาแม่น้ำโขง
มันที่ว่าจบใช่ไหม
ผมอนุรักษ์ปลาแม่น้ำโขงครับ
เจ้านายว่าเจ้ามากันไปเลย
ใช่ใช่
คือแม่ค้ากับ
ต้องซ้ายขวาต้องชัดเจนมีป้ายชัดเจนถูกต้อง
วิ่งอย่างปุ๊บขั้นว่ามี
ถูกต้องครับถูกต้อง
นักท่องเที่ยวลงมาอึดตายบ่มีแนวส่งลูกเรียนบ่มีลูกบ่มีแนวกิน
เข้าใจว่ามันผลส่งผลกระทบครับ
ท่านบ่มีป่ายเขาปล่อยเขาก็บ่มา อันนี้เขาอยากมาทำบุญ เจ้าว่าผิดแล้ว
ไม่ผิดหรอกผมพูดไม่ผิดหรอก
วัดนี่นะบ่มีคนนับถือนะเบิดบ้านเบิดเมือง
เอาความจริงมาคุยกัน
หักข้อตายแน่
ความจริงคืออย่างไรบอกว่าด้วยความจริง
ก็
เดี๋ยวขออนุญาตนะ
ผมส่งชีทให้ดูได้อ่านชีทกันไหมครับ
ได้ว่า กำหนดเขตอภัยทาน
ใช่
เทศบาลประธานชุมชนจะยื่นคำร้องขอกับทางอำเภอเขตอภัยทานห่างกี่เมตรกี่เมตรให้มาปักป้ายให้ชัดเจนตอนนี้ป้ายมันมีจริงแต่ยื่นขอไม่ถูกต้องนะครับพันปลาก็หาพันปลาที่เหมาะสม
ถูกต้อง
นะครับ นี่คือประเด็นสำคัญที่ทางผู้ร้องเขาขอผมขออนุญาตเมื่อกี้ไม่ได้ขออนุญาตผมเรียกมาก่อน ไม่ต้องมาเถียงกันตอนนี้ประเด็นสรุปแล้วตรงที่ว่าผู้ร้องขอแค่นี้ว่าปลาที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ที่ลงอยู่มันไม่เหมาะสมกับแม่น้ำ แล้วพันธุ์ปลาแต่ละชนิด ทางอำเภอทางประมงอำเภอหรือทางเทศบาลเนี่ยทำไว้นิ้วมาให้ปลาชนิดไหนอย่างไร ลงแม่น้ำได้หรือไม่นะครับ แต่ต้องขอใช้เวลาในการดำเนินงานก่อนนะครับ แต่ในส่วนพันธุ์ปลาแต่ละชนิดมันก็มีฤดูของมันอยู่ อย่างที่ท่าน ประมงจังหวัดตัวแทนประมงจังหวัดได้จัดกล่าวไปแล้วนะครับ ในเรื่องส่วนอื่น ในเมื่อมีเขตอภัยทานขึ้นมาแล้วทางนี้ก็ผู้ร้องเขาก็ยินดีที่จะไม่กระทำผิดตรงนั้นนะครับแค่นั้นเอง
แค่นั้นครับจริงๆแค่นั้นถูกต้องถูกต้องสรุปได้ดี
แค่นี้ครับในการขอเขตอภัยทานจริงนะครับ ตามกฎหมายต้องได้รับอนุญาตจากท่านมหาเถรสมาคมซึ่งออกเป็นคำสั่ง เถรสมาคมต้องมอบอำนาจให้กับทางจังหวัด สายพระทางพุทธศาสนาจังหวัดนะครับ
เจ้าคณะจังหวัด
ให้ ประธานชุมชน หรือหัวหน้าชุมชน
ใช่
พบเจ้าคณะตำบล เจ้าคณะอำเภอ
อือฮึ
เรียนทำเป็นหนังสือขึ้นไปอย่างนี้ เพื่อจะขอเป็นเขตอภัยทาน
แล้วต้องระบุชนิดปลาด้วยนะ
เสร็จแล้ว ตรงนี้นะครับขั้นตอนทางพุทธศาสนาจังหวัดนะครับ ไปที่สำนักงาน ซึ่งอยู่ที่สำนักงานวัฒนธรรมนะครับขั้นตอนมีเท่านี้ ในส่วนที่คุณหลิวที่ว่าพูดมานั่น เป็นแค่เป็นทฤษฎี
ใช่ครับเป็นทฤษฎี
ในการออกกฎหมายบังคับใช้
ใช่ครับ
ในทางศาสนา พระมหาเถรสมาคมคนองค์เดียวเนี่ยคงจะดูแลไม่ได้ทั่วราชอาณาจักร
ใช่ครับ
ก็ต้องได้มอบระดับจังหวัดลงมานะครับระดับอำเภอลงมา ใครมีอำนาจยังไงนะผมไม่รู้ แต่ว่าน่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้ลงมานะครับ จะเป็นอย่างนี้ขอบคุณครับมีแค่นี้
นี่ครับ
ก็
อาจารย์
คนหนึ่งมาปล่อยป่า
นั่นแหละที่พวกผมขอน่ะที่พวกผมขอน่ะ
ผมขอโทษจบแล้วแล้วก็โอเคแล้วเนาะสุดท้ายก็ขอบคุณมากๆ
ใช้เวลาหน่อยนึงใช้เวลาหน่อยนะ
ครับก็ต้องดำเนินการแค่นั้นเองครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อย่าไป
ทุกคนจบนะครับจบการ
ดีดี
ขอบคุณมากนะครับพี่
ให้เวลาหน่อยนะ
ไปไปสักวัน
<laughs> ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
เข้าใจทั้งหมู่บ้านทั้งคนนั่นแหละเข้าใจ
แม่ค้าแล้วก็พร้อมอยู่แล้ว
ให้
ทุกคนแหละ
เฮ็ดจังไดก็ได้
เวลาเขาหน่อยผมก็ชี้แจงไปอย่างนี้
เพียงแต่ว่า
ถ้าบ่นั่งค้าขายเขาก็บ่มีเงินเลี้ยงลูก
แหละจริงๆก็ไม่อยากจะนั่นหรอก แต่ขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้ที่ผมพูดคือการขออนุญาตอภัยทานเนี่ย
ครับ ใช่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  ครับครับ
จริงอยู่ทางท่านทางอำเภอเขาจะไม่น้อยนั่นแต่มันจะต้องยื่นเรื่องไปหาทางสับฝ่ายพระสงฆ์
อืมอืม ครับครับ
เป็นขั้นตอนคือ
ประธาน
ก็ผมถึงบอ
ตำบล
ลูกหลาแม่ไปดู
กว่ามันยังไม่ได้ทำไง
เจ้าคณะตำบล
เรื่อง
เจ้าคณะอำเภอไ
ไปเลย
ใช่ใช่
ปถึงเจ้าคณะจังหวัด แล้วก็ไปให้กับ
ครับ
วัฒนธรรมจังหวัด หรือพุทธศาสนาสำนักสงฆ์
ที่
ใช่
จังหวัด
ผมขอ
ใช่
เป็นผู้ออกใบอนุญาต
เนี่ยขอตั้งแต่ว่าเพียงแต่ว่าแขก
ครับครับ
มันไม่ยากนะที่พิมพ์ครับนั้น
ลงมา แขกลงมาแล้วงดกัน
ถ้ายังไงขัดข้องตรงไหนเอาเบอร์โทรศัพท์ผมไว้แล้วติดต่อ
ให้พวกผมเนี่ย
เนาะ
ผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
สำหรับ
ครับ
สำหรับ
เอาอัน
หัวหน้าชุมชน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ทางเขาดำเนินการตรงนี้
คุณหลิวบ้านเกิดอยู่ไหน